งานนำเสนอ บริษัท ไทยเอ็นวีดีอาร์ จำกัด
หัวข้อนำเสนอ
บทนำความสำคัญของการวิเคราะห์งบการเงิน วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายของงบการเงินอัตราส่วนทางการเงิน ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพัฒนากิจการ ความสำคัญของการวิเคราะห์งบการเงินกลุ่มธุรกิจทางการเงินธนาคารกสิกรไทย จำกัด มหาชน K-Bank ซึ่งเป็นธนาคารพาณิชย์ที่ให้บริการทางการเงินในหลากหลายรูปแบบตั้งแต่การเงินทั่วไปการลงทุนไปจนถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องอื่นๆ โดยมีเป้าหมายที่จะเป็นสถาบันการเงินที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงผ่านการใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งมอบบริการที่มีคุณภาพและสร้างความยั่งยืนช่วงเวลาที่ศึกษา คือปี 2566 และ 2567 วัตถุประสงค์สร้างสรรค์นวัตกรรมและบริการทางการเงินที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง ใช้เทคโนโลยีและทรัพยากรมนุษย์เพื่อสร้างสรรค์บริการใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่น อัตราส่วนทางการเงิน Financial Ratio มาประเมินความสามารถในการทำกำไร สภาพคล่องประสิทธิภาพการดำเนินงานและความมั่นคงทางการเงิน จุดมุ่งหมายของงบการเงินนำเสนอข้อมูลฐานะการเงินและผลการดำเนินงานทางการเงินของธนาคารอย่างมีแบบแผน เพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสียสามารถนำข้อมูลไปใช้ประกอบการตัดสินใจเชิงเศรษฐกิจรวบรวมข้อมูลงบการเงิน งบดุลงบกำไรขาดทุนและงบกระแสเงินสด
การวิเคราะห์งบการเงิน
การวิเคราะห์งบกำไรขาดทุน อัตราส่วนทางการเงิน งบปี 2566 วันที่ 31 ธันวาคม 2566 งบปี 2567 วันที่ 31 ธันวาคม 2567 อัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น เปอร์เซ็นต์ 8.19 8.83 อัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ เปอร์เซ็นต์ 2.13 2.24 อัตรากำไรสุทธิ เปอร์เซ็นต์ 14.70 16.19 อัตราส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ เปอร์เซ็นต์ 3.73 3.71 อัตราการเปลี่ยนแปลงเงินให้สินเชื่อลบ0 0.26 ถึง 0.12 อัตราการเติบโตเงินรับฝากลบ 1.79 0.71 อัตราการเปลี่ยนแปลงกำไรสุทธิ 18.5 4.60 ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพัฒนากิจการโดยรวมธนาคารกสิกรไทยยังคงมีความแข็งแกร่งทางการเงินในปี 2567 เมื่อเทียบกับปี 2566 ควรรักษาความสามารถในการทำกำไรและบริหารหนี้สินให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ผู้ลงทุนสามารถมั่นใจได้ในฐานะการเงินที่มั่นคง แต่ควรติดตามปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคที่อาจกระทบต่อธนาคาร